อยากปลูกมันสำปะหลังในนาข้าวหรือว่ามันปลัง ใช้ระยะเวลาแค่ 6 เดือน เทคนิควิธีการทำให้ได้ผลผลิตสูงหรือว่าหัวใหญ่ๆในช่วง 6 เดือนนะครับ เรามีเทคนิควิธีการทำอย่างไรนะครับ คลิปนี้มาดูกัน ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับพี่เบนซ์เช่นเคยนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาดูเทคนิควิธีการปลูกมันปลังในนาข้าวหรือว่า มัน 6 เดือนนะครับ เขาทำกันยังไงนะครับ วันนี้จะมาบอกสูตรกันให้ละเอียดไปเลยนะครับ อันดับแรกเราควรไถนะครับ ผมไถกลบตอซังข้าวที่เราทำการเกี่ยวเสร็จนะครับ ไถไปสักประมาณ 2 รอบนะครับ แล้วก็หว่านมูลสัตว์นะครับ อย่างเช่นมูลไก่มูล หมู มูลวัว หรือว่ามูลควายก็ได้นะครับ เอามาหว่านแล้วก็ทำการ ยกร่องไปเลย หรือว่าไถกลบอีกรอบก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราไปตัดท่อนพันธุ์ท่อนพันธุ์ควรมีความอ้วนความยาวสักประมาณ 20-30 เซนนะครับ แล้วก็มาทำการบ่มไว้สักประมาณ 2-3 วันนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็เอามาเสียบนะครับ มันที่เราบ่มก็จะทำให้มันงอกขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็เกิดไวขึ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับในช่วงระยะเวลาแค่ 1 เดือนนะครับ เราควรมันฉีดพ่นฮอร์โมนหรือว่าปุ๋ยน้ำทางใบนะครับ ควรเอามาฉีดพ่นยี่ห้ออะไรก็ได้ที่ว่ามันดีที่สุดนะครับ พอเราฉีดนะครับ เราควรดูแลในเรื่องหญ้าหรือว่าวัชพืชนะครับ เราควรหมั่น กำจัดแล้วก็เดินสำรวจในแปลงมันสำปะหลังของเรานะครับ ว่ามีหญ้าหรือเปล่านะครับ พอหลังจากเอาหญ้าเสร็จนะครับ เราควรทำการใส่ปุ๋ยในช่วงแรกนะครับ ก็คือ 1-2 เดือนนะครับ รีบใส่ไปเลยนะครับ เพราะว่าดินยังมีความชื้นอยู่นะครับ พอหลังจากนั้นเราควร ดูแลแล้วก็ทำการฉีดพ่นไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงระยะเวลาในการฉีดพ่นนะครับ ก็คือในช่วงเช้าๆนะครับที่มีหมอกนะครับ ในกรณีที่เกษตรกรไม่มีสารจับใบหรือว่าสารเพิ่มประสิทธิภาพทางใบนะครับ ควรฉีดในช่วงที่มีหมอกนะครับ ย้ำเลยนะครับ คือช่วงที่มีหมอกนะครับ พอเราฉีดพ่น ในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ ก็คือ 7-15 วันนะครับ ก็คือ การฉีดพ่นแต่ละรอบนะครับ พอหลังจากนั้นเสร็จเราควรใส่ปุ๋ยรอบที่ 2 ก็คือในช่วงประมาณ 2-3 เดือนนะครับ เราจะใส่ปุ๋ยแค่ 2 ครั้งใน 1 รอบก็คือในช่วงระยะเวลาแค่ 6 เดือนนะครับ เราควรใส่ปุ๋ยเพียง 2 รอบนะครับ ปุ๋ยที่แนะนำให้ใส่นะครับก็คือ สมมุตินะครับผมจะยกตัวอย่างเป็นตัวเลขนะครับก็คือ 2 0.5 แล้วก็ 3 นะครับก็คือ 2 ต่อ 1 ต่อ 3 นะครับแล้วก็เอามาใส่นะครับใส่2รอบนะครับทำไมเราต้องเน้นตัวท้ายนะครับเพราะว่าเราต้องการโพแทสเซียมให้มันลงหัวไวๆนะครับ อย่าไปตามสูตรเป๊ะเกินไปนะครับใส่ตามที่ แนะนำนะครับใส่ตามที่แนะนำลองไปทำดูนะครับสูตรนี้นะครับลงหัวไวหัวใหญ่เร็วแล้วก็ มีตอซังข้าวนะครับตอซังข้าวนี่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีปุ๋ยนะครับเราใส่ปุ๋ยให้กับนาข้าวเสร็จนะครับพอเหลือแค่ตอซังข้าวถ้าเราไถกบนะครับ ตอซังข้าวที่เรากบไปนะครับจะมีธาตุ ไนโตรเจนนะครับแล้วก็ฟอสฟอรัสนะครับส่วนโพแทสเซียมมันต้องมีการย่อยสลายที่ นานพอสมควรกว่าจะได้ธาตุโพแทสเซียมเราควรเติมโพแทสเซียมลงไปให้เยอะๆนะครับเพราะว่ามันสำปะหลังนะครับต้องการโพแทสเซียมในปริมาณที่มากพอสมควรนะครับส่วนในเรื่องแป้งหรือว่าเปอร์เซ็นต์ของมันสำปะหลังนะครับที่เราจะไปขายให้กับ โรงแป้งนะครับก็จะ ช่วงนี้ถือว่าไม่ค่อยได้ เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นักเพราะว่าในช่วงเวลาแค่6เดือนนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งจะไม่ได้ ถ้าเราอยากได้นะครับแนะนำว่าให้ใส่ ธาตุอาหารที่เป็นกำมะถันหรือว่าตัว S นะครับผมธาตุกำมะถันนี้ส่วนมากจะอยู่ใน ปุ๋ยสูตรเสมอหรือว่า0050นะครับจะมีกำมะถันเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับอาจจะช่วยในเรื่องความหวานหรือว่าเพิ่มเปอร์เซ็นต์แป้งหรือว่าน้ำตาลให้กับพืช อย่างมันสำปะหลังแล้วก็พืชไม้ผลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสูตรเทคนิควิธีการปลูกมันสำปะหลังในช่วง6เดือนหรือว่ามันปลังนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเจอกันใหม่